La Llorona วิญญาณหญิงที่ฆ่าลูกตัวเองในแม่น้ำด้วยความแค้นรัก เสียงร่ำไห้ริมสายน้ำ La Llorona หรือ La Llorona ในภาษาสเปนแปลตรงตัวว่าหญิงร่ำไห้ เธอคือวิญญาณในชุดสีขาวที่ถูกสาปให้ต้องวนเวียน ร่ำไห้คร่ำครวญอยู่ริมแม่น้ำไปชั่วนิจนิรันดร์ เสียงสะอื้นของเธอไม่ใช่เพียงแค่เสียงแห่งความโศกเศร้าค่ะ แต่ว่ามันเป็นสัญญาณแห่งความตาย โดยเฉพาะกับเด็กๆที่เข้าใกล้แหล่งน้ำนี้ในยามค่ำคืน ตำนานที่ถูกเล่าขานกันอย่างยาวนานนี้มีจุดเริ่มต้นมาจาก หญิงชาวบ้านที่มีนามว่ามาเรีย เธอเป็นหญิงที่งดงามที่สุดในหมู่บ้าน จนไปต้องตากับชายหนุ่มสูงศักดิ์ผู้มั่งคั่ง ทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างลึกซึ้งและแต่งงานกันในที่สุด แม้จะไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวของฝ่ายชายก็ตาม ชีวิตรักของมาเรียดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เธอมีลูกชายที่น่ารักด้วยกันสองคน แต่เมื่อเวลาผ่านไป สามีของเธอก็เริ่มเปลี่ยน เขากลับไปใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอยู่ในเมืองใหญ่ ทิ้งให้มาเรียกับลูกอยู่กันอย่างเดียวดาย และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ เขากลับมาพร้อมกับหญิงสาวคนใหม่ที่อายุน้อยกว่า และมีฐานะที่ทัดเทียมกัน พร้อมบอกกับมาเรียว่า เขาวางแผนจะแต่งงานกับเธอและจะพาลูกๆไปเลี้ยงดูเอง ในคืนวันนั้นค่ะ ด้วยความโกรธแค้น ความเสียใจ และความบ้าคลั่งที่สุมในอก มาเรียได้ทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่คนเป็นแม่จะทำได้ เธอฉุดกระชากลูกชายทั้งสองไปยังแม่น้ำ และกดลูกอันเป็นที่รักจนจมน้ำสิ้นใจด้วยมือของเธอเอง ไม่นานหลังจากนั้นเมื่อสติของเธอกลับคืนมา ภาพร่างไร้วิญญาณของลูกๆ ก็ทำให้เธอแทบคลั่ง มาเรียกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วก็สำนึกผิด เธอวิ่งไปที่ตามริมแม่น้ำเพื่อตามหาลูกๆ แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดลงไปในแม่น้ำสายเดียวกันนั้น แต่ด้วยความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความทรมานค่ะ เมื่อวิญญาณของมาเรียไปถึงประตูสวรรค์ เธอถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าไปข้างใน และถูกสาปให้ต้องกลับมายังโลกระหว่างความเป็นและความตาย เพื่อตามหาดวงวิญญาณของลูกๆจนกว่าจะเจอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวิญญาณของมาเรีย หรือก็คือ La Llorona ก็ต้องวนเวียนอยู่ตามริมแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ ทำให้เสียงร้องไห้ของเธอเป็นที่หวาดกลัวไปทั่วทั้งดินแดน เชื่อกันว่าหากได้ยินเสียงของเธออยู่ไกลๆ แสดงว่าตัวเธออยู่ใกล้ แต่ถ้าได้ยินเสียงดังชัดอยู่ข้างหู แสดงว่าเธอกำลังจะจากไป และด้วยความที่เธอตามหาลูกของตัวเองไม่พบค่ะ La Llorona จึงมักจะลักพาตัวเด็กๆ ที่ออกมาวิ่งเล่นนอกบ้านตอนกลางคืน หรือเด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ เธอลากพวกเขาลงไปในสายน้ำเพื่อให้มาอยู่กับเธอชั่วนิรันดร์ เพราะเธอจะเข้าใจผิด คิดว่าเด็กเหล่านั้นเป็นลูกของตัวเอง ตำนานของ La Llorona จึงเป็นมากกว่าเรื่องผี แต่เป็นอุทาหรณ์ที่พ่อแม่ใช้สอนลูกหลานไม่ให้ออกไปเที่ยวเล่นไกลบ้านในยามค่ำคืน และก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงผลลัพธ์อันน่าสยดสยอง ของความรักที่ถูกหักหลังและความแค้นที่ทำลายทุกสิ่ง เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ